บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากกิจกรรมร่วมมอบผ้าห่มในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 13 ต่อเนื่องจากไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว และครั้งนี้ทางบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชนยังได้เดินหน้าต่อไปกับการเปิดโอกาสให้ประชาชนและหน่วยงานภาคเอกชนมีส่วนร่วมอีกด้วย
พี่น้องชาวเสริมสุขของเราอะนะคะ พร้อมที่จะเติมสุขให้กับชาวไทยในทุกโอกาสนะคะ การร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เรารู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็มีความรู้สึก อยากจะแบ่งปันในการที่จะบริจาคสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยให้กับพี่น้องชาวไทยเพื่อความอบอุ่นของพี่น้องในถิ่นทุรกันดารค่ะ
โดยกิจกรรมนี้มีประชาชนให้ความสนใจร่วมสมทบทุนเพื่อนำผ้าห่มผืนสีเขียวไปมอบไออุ่นให้แก่พี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นจำนวนมาก
อยากมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ก็คือได้ยินมาว่าช่วงนี้ คนทางภาคเหนือเริ่มขาดแคลนอุปกรณ์กันหนาวแล้ว ก็เห็นว่าเป็นโอกาสอันดีมาตั้งโครงการอยู่ที่ใต้บริษัทก็ช่วยอะไรก็ช่วย พยายามจะช่วยอะค่ะ
กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเมื่อพี่น้องร่วมชาติไทยประสบกับปัญหาหรือทุกภัยใดๆเราทุกคนพร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังไม่เปลี่ยนแปลง ไทยเบฟขอบันทึกกิจกรรมร่วมมอบผ้าห่มในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 13 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน